สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราว จากนายธนูหักจังหวัดสงขลา นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง ศาลาพักวิญญาณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
นายธนูส้มเขียวเป็นคนจังหวัดหนองคายอำเภอโพนพิสัย เขามีอาชีพอิสระตามสายเลือดคือถีบสามล้อ เพราะพ่อของเขามีอาชีพถีบสามล้อเลี้ยงครอบครัว เขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่อการงานรับจ้างทำงานทุกอย่างที่สุจริต แม้แต่รับจ้างตักส้วมก็เอา เขาได้รับมรดกอย่างมหาศาลจากพ่อคือรถสามล้อเก่าๆคันหนึ่ง จากนั้นมาเขาก็เป็นคนอิสระบ้านช่องนานวันจะเข้าไปสักหนหนึ่ง ถีบสามล้อค่ำไหนก็นอนที่นั่นดื่มเหล้าเฮฮาไปกับเพื่อนฝูง แต่ไม่เคยมีเรื่องเดือดร้อนเลย เพราะเขาเองถึงจะมีร่างกายบึกบึนแต่ว่าเป็นคนอ่อนไหว กลัวในเรื่องภูตผีวิญญาณ นายธนูได้รับจดหมายจากนายทิวเพื่อนรักคนหนึ่งของเขา ซึ่งนายทิวมาได้งานทำอยู่ที่ตัวจังหวัด นายทิวส่งข่าวมาบอกให้นายธนูเดินทางมาหาด่วน เพราะมีงานดีๆให้ทำ ขนาดมาด่วนกว่าที่เขาจะหาเงินค่าเดินทางได้ก็ร่วมเดือนแล้ว แต่เขาก็เสี่ยงเดินทางมาตายดาบหน้า โดยการขายรถสามล้อเป็นทุนเดินทางในราคาถูกๆ ธนูนั่งไปคิดไปจิบไปมันมึนนักก็หลับตาลง รถหมดระยะครับ เสียงเด็กท้ายรถตะโกนบอกอยู่ข้างๆทำเอาหนุ่มธนูถึงกับสะดุ้งตื่น เตรียมคว้ากระเป๋าเป้ที่วางข้างตัวแล้ว ค่อยๆเดินแทรกตามคนอื่นออกไปและลงจากรถ พอเท้าถึงพื้นเขาก็ได้ยิน เขางูครับเขางู ธนูรู้แล้วว่ารถสองแถวเขางูจอดอยู่แถวนี้ แต่เขากำลังหิวจึงเดินผ่านไปก่อนเพื่อหาอะไรกินรองท้องนั่นเอง ธนูเดินเข้าไปในตลาดโต้รุ่งที่หอนาฬิกาใกล้แม่น้ำแม่กลอง เดินมองร้านขายอาหารเห็นว่าร้านมุมสนามหมอกเขาจึงเดินเข้าไปนั่ง เด็กเสิร์ฟรีบเดินเข้ามา ธนูบอกทันที น้องชายเอากวางแบนหนึ่ง น้ำแข็งเปล่าหนึ่งกระป๋องผัดกะเพราหนึ่ง เอามาก่อน เด็กเสิร์ฟจดใส่บัญชีแล้ว หายไปครู่หนึ่งกลับมาพร้อมเหล้าและน้ำแข็ง แล้วก็ตามมาด้วยผัดกะเพราเผ็ดๆ ธนูกินแบบคนหิวจัดเขาดื่มจนเกือบหมดแบน คราวนี้เขาสั่งต้มยำเห็ดพร้อมข้าวสวย พอกินสบายท้องแล้วก็จ่ายเงินลุกขึ้นเดินสูบบุหรี่ออกไปจากร้านนั้นตรงไปที่รถสองแถวจอดอยู่ เสียงเด็กรถยังตะโกนเขางูเขางูอยู่เขาจึงก้าวเท้าขึ้นไปนั่งบนรถสองแถว เพียงครู่เดียวรถก็เคลื่อนออกจากท่ารถ เขาเองก็ไม่รู้ว่าเขางูไปทางไหนรถวิ่งไปได้สักพักหนึ่งก็มาถึง ซึ่งพอลงจากรถสองแถวเขาก็ถามคนขับถึงท่าจอดรถไปจอมบึง แล้วก็มองตามมือที่คนขับชี้บอก เขาเห็นมีรถสองแถวจอดเรียงกันหลายคันจึงคิดว่าจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ พอดีเขางูมีงานวัดเขาจึงเข้าไปในงานก่อน ล่วงเลยไปจนเวลาเกือบตี 2แล้ว หนุ่มธนูสะดุ้งตื่นจากการนั่งพิงเข่าหลับมองไปในบริเวณงาน ซึ่งเคยมีผู้คนขวักไขว่ แต่ขณะนี้มันเงียบเชียบจนน่าวังเวง ธนูเดินออกมาที่หน้างานบริเวณถนนใหญ่โชคยังดีที่มีร้านข้าวต้มเปิดขายอยู่ เขาจึงเข้าไปถามเส้นทางไปจอมบึงจากคนขายก็ได้รับการบอกทางเป็นอย่างดี ธนูซื้อเหล้ากวางทองหนึ่งแบนถูกกั้วถุงหนึ่งขอน้ำเขาล้างหน้าแล้วออกเดินทางจากตรงนั้น ธนูเดินผ่านหน้ากองรักษาการเขากวดจนเกือบสุดเขตทหารขณะนั้น ก็มีรถมาสด้ากระบะคันหนึ่ง ซึ่งวิ่งมาทางที่เขาเดินอยู่ รถคันนั้นมาจอดพรืดข้างตัวเขา คนขับรถเป็นชายคนที่ธนูเห็นนั่งดื่มเหล้าอยู่ในร้านข้าวต้ม เขายื่นหน้าออกมาพูดกับธนูว่า นี่คุณ นั่งรถไปกับผมไหมล่ะ ผมไปส่งได้แค่ทางโค้งเท่านั้นนะ เพราะบ้านผมอยู่ตรงไป เอา ขึ้นมานั่งบนรถเลย ธนูเองก็ยังไม่รู้ว่าทางโค้งอยู่ไกลแค่ไหนแต่ก็ทุ่นกำลังลงไปมากแม้ว่าจะนั่งมาครู่หนึ่งก็ตาม มาถึงทางโค้งธนูก็ลงจากรถและขอบใจคนขับที่เมตตารับมาส่ง แล้วธนูก็ออกเดินไปตามไหล่ถนนใหญ่ เขาล้วงมีดพกออกมาจากในเป้เสียบไว้ข้างเอวเอาชายเสื้อปิด ธนูเดินมาจนมองเห็นเงาดำๆของศาลาพักร้อน ซึ่งปลูกอยู่ตรงทางโค้งพอดี แต่ห่างลงไปจากไหล่ถนนราว 35 เมตรได้ ถัดจากศาลาออกไปเป็นป่าที่ทึบบ้างโปร่งบ้าง เมื่อครู่นี้คนขับรถมาสด้าบอกเขาว่าพอถึงทางโค้งที่มีศาลาแล้ว เดินตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงปากบึง ถ้าอย่างนั้นก็เข้าไปนั่งพักในศาลาให้หายเมื่อยแล้วค่อยเดินต่อดีกว่า เมื่อจิตใจมันคิดเช่นนั้นขาก็ก้าวเดินลงไปยังศาลา ซึ่งมองเข้าไปยังไม่ค่อยเห็นอะไรนัก หนุ่มธนูสะดุดหลุมแล้วเสเข้าไปในศาลาแล้วหูเขาก็ได้ยินเสียง อุ๊ย ไว้ ระวัง เขาเองก็ตกใจเช่นกัน เพราะในศาลานี้แม้ว่าจะมืดแต่เมื่อเข้าไปอยู่ใกล้ๆก็พอมองเห็นได้สลัวๆเขาก็เพ่งมองเข้าไปแล้วเห็นว่าในศาลานั้นไม่มีใครอยู่นี่นา การเซของเขาโดยที่เอาสองมือยื่นออกไปข้างหน้าเพื่อยันเสาศาลาไว้แต่ว่า ฝ่ามือขวาเขานั้นยันไปที่เสาศาลาแน่ๆแต่ฝ่ามือซ้าย นี่สิมันพรวดเข้าไปดันอะไรไว้นะ มันนิ่มหยุ่นและดุกดิกได้ เขาสงสัยจึงขยับฝ่ามือเลื่อนไปอีกก็ไปแปะเข้าเหมือนเดิมอีก และมีเสียงผู้หญิงอุทานอย่างตกใจ อุ้ย อย่า แล้วเขาก็มองเห็นว่ามือซ้ายเขานั้น มันไปตะปบลงบนหน้าอกขวาของผู้หญิงนั่นเอง ธนูแทบหายเมาทีเดียวเขารีบหดมือเข้ามาพร้อมกับขอโทษเธอผู้นั้น เพราะตอนที่เซเข้ามาเขาไม่เห็นเธอนั่งอยู่จริงๆ เธอผู้นั้นเอาแต่ปิดหน้าร้องไห้ ธนูต้องนั่งลงข้างๆแล้วพูดปลอบใจเธอจนหมดคำพูด ทันใดนั้นเองกลิ่นเหม็นเน่าของศพจึงฟุ้งกระจายออกมา ผู้หญิงตรงหน้ากลายสภาพเป็นศพ น้ำเหลืองเยิ้มไหลออกมาจนเลอะเทอะแถมมีกลิ่นเน่าเหม็นอย่างไร้กาจคลุ้งไปทั่ว หนุ่มธนูรวบรวมพลังที่มีทั้งหมดดิ้นรนสุดชีวิต ดันจนร่างหญิงสาวหรือซากศพที่กำลังขึ้นอืดเน่าเฟะนั้นพลิกวูบลงไปกองบนพื้นศาลา ซากศพนั้นพลิกล้มลงอย่างแรง ความแรงทำให้ร่างที่กำลังอืดพองอยู่ถึงกับแตกออกบางส่วน กลิ่นเหม็นเน่านั้นทำให้หนุ่มธนูอาเจียนจนไม่มีอะไรจะออกมาจากปาก ความกลัวที่เขามีอยู่นั่นเองที่ส่งให้เขามีกำลังก๊อกสองขึ้นมา พันร่างของธนูก็พุ่งลิ้วออกมาจากในศาลาพร้อมกับแหกปากตะโกนร้องก้องไปทั่ว โอ๊ย ผีหลอกช่วยด้วย ผีผี สายตามองเห็นถนน พลังความตกใจที่มีอยู่พาเท้าวิ่งตะบึงไปตามทางนั้น ความมึนเมานั้นทิ้งไว้ที่ศาลาเหลือแต่ความตกใจและความกลัว และยิ่งทำให้เร่งพลังการวิ่งของเขาขึ้นอีก สายตามองเห็นอุโบสถของวัดข้างหน้าใจชื้นขึ้นมาหน่อย ถลาวิ่งลงข้างทางตรงไปที่โบสถ์ตะคุ่มตะคุ่มนั้น ความรู้สึกตอนนั้นสมองเริ่มหมุนร่างของเขาพุ่งพรวดไปข้างหน้าเหมือนมีใครถีบ แล้วทุกสิ่งก็เงียบสงบในความรู้สึกของเขา เปรียเปรีย กุกกักกุกกัก ธนูมีความรู้สึกเหมือนกับได้โผล่ขึ้นมาจากหลุมใต้พื้นดิน มันโล่งวาบไปหมด เขาลืมตาขึ้นมาช้าๆ เอ๊ะเขาเป็นอะไรไปนึกลำดับเหตุการณ์ก็นึกไม่ออก คิดไปว่าอาจจะตายแล้ว เอาเล็บมือหยิกเนื้อข้างเอวพอรู้สึกเจ็บก็เหมาเอาว่าคงยังไม่ตาย และไม่ใช่ฝันแน่ๆ กวาดสายตามองข้างหน้าที่เห็นเหมือนมีบางสิ่งคล้ายกับตึกใหญ่ๆ พอดีหูเขาได้ยินเสียงกุกกักกุกกักพึมพำของใครดังขึ้นมาทางด้านบนศีรษะ เขาขยับจะพลิกตัวหันไปมองทันใดปรากฏมีหยดน้ำเย็นเจี๊ยบ พรั่งพรูลงมาที่ศีรษะและใบหน้าของเขาจนสะดุ้งเฮือก รีบพลิกร่างคว่ำลงเงยหน้าขึ้นมองตรงไป องค์พระประธานเหลืองอร่ามท่านกำลังมองมาที่ตัวเขาอยู่ ธนูรีบลุกขึ้นมานั่งพับเพียบพนมมือทั้งสอง ขณะนั้นหูเขาแว่วเสียงสวดมนต์พึมพำพึมพำดังมาจากทางด้านขวาขององค์พระประธาน พร้อมกับมีร่างห่มเหลืองของพระสงฆ์วัยชรารูปหนึ่งกำลังเดินพรมน้ำมนต์ในขันอยู่ท่านชะงักนิดหนึ่ง เมื่อมองเห็นธนูนั่งพนมมืออยู่ หลังจากนั้นท่านเดินมานั่งลงบนอาสนะแล้วยิ้มให้ธนู เจริญพระโยม รู้สึกสบายดีแล้วหรือโยม สบายดีแล้วขอรับ หลวงพ่อที่นี่วัดหรือครับแล้วผมเป็นอะไรไปขอรับ ธนูถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงคนขับสามล้อก็ตามแต่เขาก็เป็นคนที่มีศีลมีสัตย์ในจิตใจ และยังเคยเป็นศิษย์วัดมาบ้างแล้ว จึงไม่เคอะเขินกับคำพูดกับพระ ที่นี่อุโบสถวัดปรังม่วงนะโยมสบายใจได้แล้ว โยมพ้นเคราะห์เสียที โยมดวงแข็งมากที่สามารถคืนสติได้ดังเดิม จงพักผ่อนให้สบายเถอะเดี๋ยวโยมทิวจะมารับ โยมก็ถามโยมทิวดูเองเถอะนะ อาตมาเป็นสงฆ์ไม่สมควรจะพูดได้ เวลาใกล้จะเพลแล้ว ขณะที่ธนูกำลังทบทวน เหตุการณ์อยู่ในโบสถ์ก็มีศิษย์วัดมาเรียกให้ไปที่กุฏิหลวงพ่อ ธนูจึงเดินตามเด็กไปจนถึงกุฏิ ขึ้นไปบนกุฏิก็พบนายทิวเพื่อนรัก อ้าว บักหนูเพื่อนรักสบายดีแล้วหรือ มานั่งคุยกันที่นี่เพื่อน ทั้งสองเพื่อนเกลยอย่างทักทายกันอย่างดีใจ นายทิวได้เล่าให้นายธนูฟังตั้งแต่เขาวิ่งมาสลบอยู่ข้างโบสถ์และเพ้อไม่ได้สติมา3 วัน ก็ได้หลวงพ่อท่านช่วยปัดเป่าให้จนหาย ซึ่งนายทิวบอกเพื่อนว่าเขาเองมาอยู่ใหม่ๆ ก็เคยโดนวิญญาณที่ศาลานี้ลองดีมาแล้ว แต่ไม่หนักหนาอะไร เพราะว่าวิญญาณของสาวนารีนี้เธอถูกฉุดมาและโดนข่มขืน ยับจนเธอสลบจากผู้ชายชั่วหลายคน พวกที่ฉุดมาคงคิดว่าเธอตายแล้ว จึงช่วยกันนำร่างของเธอไปฝังดินทั้งเป็น ร่วม10 ปีมาแล้วยังหาศพเธอไม่พบ วิญญาณของเธอจึงอาฆาตรุนแรงตลอดมา จนผู้ใหญ่บ้านกำลังจะรื้อศาลาออกอยู่แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องโลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ